สวัสดีครับวันนี้ทีมงานตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับจะพาลงพื้นที่ไปชมสวนมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับซึ่งเป็นสวนของคุณเฉลิมชัยชวลิตครับตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ 6 ตำบลวัดจันทร์อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาครับ เป็นสวนมะม่วงน้ำดอกไม้ที่ปลูกมาประมาณ 10 ปีแล้วนะครับในพื้นที่ 11 ไร่ จำนวน 350 ต้นครับ ตอนนี้กำลัง อยู่ในช่วงฤดูของการ ให้ผลผลิตมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ นี่ครับ สีทองเหลืองอร่ามเลยครับ อยู่ระหว่างการเก็บผลผลิตส่งขายนะครับ เจ้าของสวนก็ เสื้อลายสก๊อตสีน้ำตาลนี่แหละครับคุณพี่เฉลิมชัยครับ ดูครับสวยงามจริงๆครับเมื่อมาดูถึงสวนเนี่ย เป็นช่อสีเหลือง สวยจริงๆครับ ตอนนี้คุณเฉลิมชัยกำลังเก็บมะม่วงน้ำดอกไม้ส่งขายเป็นรุ่นที่2แล้วนะครับ โดยคาดว่าฤดูการผลิตนี้ครับน่าจะได้มะม่วงน้ำดอกไม้เนี่ยสักประมาณสัก3 ตันก็ราวๆสัก 200,000 บาทนะครับ เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้เกรด A ครับพรีเมียมแล้วครับ และก็ ปลอดสารพิษด้วยนะครับ ส่งขายทั้งในพื้นที่จังหวัดสงขลาและครับ และก็วันนี้ครับมีการสั่งมาจากเกาะสมุยโน่นครับ เก็บกันหลายร้อยกิโลกรัมเลยครับวันนี้ครับ สำหรับมะม่วงน้ำดอกไม้ที่สวนของคุณเฉลิมชัยนะครับก็ จะขายกันอยู่ที่กิโลกรัมละ60 บาท70 บาท80 บาทตามขนาดครับลูกเล็กลูกใหญ่ ดูครับเหลืองสวย นี่เป็นเหลืองจากต้นเลยนะครับไม่ได้ว่ามาบ่มมาอะไรเนี่ยเป็นรูปแบบของมะม่วงน้ำดอกไม้เลยครับนี่ครับตัดแล้วครับ ทีละลูกทีละลูก สวยจริงๆครับมันดูของจริงนี่สวยมาก เหลืองทองเลยครับดูครับ ดูครับโอ้โห น่ากินมากเลยครับ เจ้าของสวนอมยิ้มครับได้แบบนี้ครับคุณภาพเลยครับหายเหนื่อยครับ มีการห่ออย่างดีครับป้องกันแมลงครับไม่ใช้สารเคมีเลยนะครับ ดูครับ พอเอาห่อเอาอะไรออกเนี่ยเหลืองเลยครับ ดูครับ เป็นหนึ่งในสวนมะม่วงน้ำดอกไม้ แรกๆของจังหวัดสงขลานะครับและอาจจะเป็นสวนเดียวที่มีขนาดใหญ่ แบบนี้ นะครับดูลูกครับโอ้โหห้อยเกือบถึงโกนเลยครับ ค่อยๆบรรจงตัดกันแบบนี้ครับทีละช่อทีละลูกครับ แล้วเอามาวางใส่ตะกร้า ยิ่งดูยิ่งสวยจริงๆครับ สีตะกร้ากับสีมะม่วงนี่เหลืองดูครับโอ้โหเป็นช่อดิ น่ากินมากเลยครับ ใครที่จะสั่งซื้อมะม่วงน้ำดอกไม้ของคุณเฉลิมชัยนะครับจากสวนนี้ก็โทรไปได้ครับจดเลยครับเบอร์มือถือครับ 086-959-7894 ครับ หรือจะไปดูของจริงที่สวนก็ได้นะครับ ลองไปดูลองไปซื้อกันถึงสวนเนี่ยคนละกิโล2กิโลเนี่ยโอเคเลยครับ สดๆจากสวนห้อย ลงมาค่อยๆเต็ดค่อยๆตัดกันไปครับทีละลูกสองลูก สบายใจจริงๆครับอาชีพเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับกับการที่จะประสบความสำเร็จในการปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเพราะไม่ใช่พืชที่เป็นพืชหลักของภาคใต้ครับปลูกได้ขนาดนี้เนี่ยเยี่ยมเลยครับ ต้องยกนิ้วให้เลยครับคุณพี่เฉลิมชัยครับ เก็บเสร็จแล้วก็ยกมาที่บ้านครับมาส่งขายให้กับพ่อค้า นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับของเกษตรกรในจังหวัดสงขลาครับ ที่หันมาปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้ครับส่งขายครับแม้จะไม่ใช่พืชประจำถิ่นนะครับแต่ก็ถ้าดูแลอย่างดีดูแลดีๆเนี่ยก็ประสบความสำเร็จได้ครับ ดูครับหลายตะกร้าเลยครับ สวยจริงๆครับยิ่งดูยิ่งสวยครับ ดูสิครับ ตั้งอยู่กลางทุ่งนาบรรยากาศก็ดีครับสวนนี้ ลูกเหลืองตัดกับใบเขียวนี่ ลงตัวจริงๆครับ เรามาฟังคุณพี่เฉลิมชัยบอกครับ
รุ่นแรกตอนที่เก็บไปก็ประมาณ700กว่าโลนะครับ แล้วก็ รอบ ต่อจากนั้นก็1,000กว่าโล เริ่มทีนี้มารอบที่สองก็เริ่มทยอยเก็บก็ อยู่ประมาณ600-700 กิโลครับเริ่มทยอย
ครับวันนี้เรามาส่งที่ไหนครับ
วันนี้มีของเกาะสมุยมีศรีราชาแล้วก็เพชรบูรณ์ ครับ
ครับช่วงนี้นอกฤดูกาลราคาเป็นไง
ราคาดีมากครับช่วงนี้ในตลาด อยู่ประมาณสัก90 ถึง 100 บาท แต่ของเราก็ยังยืนยันราคาเดิมที่บอกไปครั้งก่อน
เท่าไหร่ครับ
60 70 แล้วก็ 80 บาทครับ ท่านใดชอบทานมะม่วงนะครับ เชิญแวะมาได้ที่สวนหรือว่าโทรสั่งมาได้ตามเบอร์โทรหรือว่าในเพจสวนเฉลิมชัยครับผม มะม่วงรับรองในสวนเนี้ยผ่าน GAP ไม่มีสารเคมี ทานได้อร่อยครับ เนื้อหวานรสแน่น